ต้นนี้จะเป็นต้นเหลืองอุไรนะคะ ที่เราซื้อมาต้นเล็กๆเองค่ะ เราซื้อมาตอนต้นเดือนวันที่1นะคะ อันนี้ผ่านไป8วันนะคะ สังเกตว่าช่อ ออกเป็น3ช่อเลยค่ะ แล้วก็แตกยอดมาเพียบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มเลยนะคะ นี่นะคะ เราใช้ปุ๋ยตัวนี้ลดประมาณ2ครั้งถึง3ครั้งได้นะคะ นี่นะคะ ผสมสลับกันกับปุ๋ยสูตรแรกที่เราบอกก็คือสูตรปุ๋ยที่เป็นผสมไข่อะค่ะ ตัวนั้นนะคะ แล้วก็ที่โคนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นนึงเนาะ นะคะ ต้นนี้ก็ซื้อมาต้นพอๆกันเล็กๆนะคะ ก็จะแตกยอดเนี่ยค่ะ แตกยอด แตกกิ่งมีดอกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนซื้อมาต้นเล็กๆอยู่เลยเนี่ยค่ะ 7-8 วันนะคะ งามในขนาดนี้นะคะ ใบของเขาจะค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วค่อนข้างจะเงาด้วยเนี่ยค่ะ ใบเขียวเลย เอาที่โคนไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มีสวนข้างบ้านค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสูตรเร่งค่ะ สูตรเร่งอะไรบ้างเอ่ย เร่งดอก เร่งใบ เร่งรากให้แข็งแรง เร่งการเจริญเติบโตนะคะ มีส่วนผสมแค่2อย่างเองค่ะ ก็คือผงชูรสนะคะ ผงชูรสตัวนี้นะคะ แล้วก็น้ำซาวข้าวค่ะ นี่ค่ะ น้ำซาวข้าวพอดีว่าเราใช้2วันเนาะ มันก็เลยได้ประมาณ3ลิตรนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีน้อยแค่1ลิตรหรือประมาณ1ขันนะคะ ก็ใช้ผงชูรส1ช้อนชานะคะ แต่วันนี้เรามี3ลิตรเนาะ เราก็จะใช้3ช้อนชานะคะ ผงชูรส ดียังไงเอ่ย ทำไมใช้บ่อยจังเลย ผงชูรสจะมีสารตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าโพลีกลูตาเมตนะคะ เป็นสารธรรมชาติที่ไม่มีพิษนะคะ สารตัวนี้จะช่วยให้เร่งการเจริญเติบโต เร่งใบ เร่งรากให้แข็งแรงและยาว ถ้าเร่งรากแข็งแรงและยาว เขาก็จะสามารถหาอาหารได้ดีนะคะ ส่วนน้ำซาวข้าวนะคะ ตัวนี้ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย ใช้ล้างหน้าสระผมล้างจานได้ดีเยี่ยมนะคะ แต่วันนี้เราเอามาใช้การเกษตรเนาะ ซึ่งจะมีน้ำซาวข้าวเนี้ยก็จะมีสารอาหารเกี่ยวกับข้าวเยอะไปหมดเลยในนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็เร่งดอกนะคะ แล้วเราก็จะผสมกันเนาะ แล้วก็ใส่น้ำ10ลิตรค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นผงชูรสที่เราเอาใส่กระปุกไว้เนาะ กันหก ใส่ไว้แล้วก็ ใส่ชูรส3ช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้ชูรสละลายเนาะ แล้วก็ไปตัวนี้เราสามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องหมักนะคะ จะใช้รดที่โคนต้นไม้ก็ได้ หรือใช้เป็นฉีดสเปรย์ที่ดอกที่ใบก็ดีนะคะ ทำให้ดอกและใบแข็งแรงแล้วก็ดกนะคะ จ้ะ เดี๋ยวเราเทนะคะ เอาผสมไปเลยนะคะ เทไปเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปรดต้นไม้เลยนะคะ หรือจะไปฉีดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ